สวัสดีครับบอตูครับบายดีเปลี่ยนคันใหม่อีกแล้วเปลี่ยนคันใหม่อีกแล้วเออวางว่างห้องบอตูน้ำมันโคนละคั้นใช่ไหมอตโอ้อันนี้อันนี้ในรถรู้แน่นี้เนาะรู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าคันนั้นถ้าห่างว่ารถรู่อยู่ไทยเนี่ยเพิ่นจะห้องว่ารถอะไรรถรู่นบอตูฮะรถรถรู่ในไทยนี่นะรถอย่างไงรถรู่รถรถนี่เพิ่นห้องรถอย่นเนี่ยอันนี้ครับแบบเบนซ์สปอร์ตอ๋ออันนี้อันนี้ราคาจากบ้านนี่ยนะ นี่นี่มาเบิ้งรุ่นนี่ก่อนฮะนี่นี่นี่ดูวะอ๋อนี่นี่เออคนจว่บ่ได้เปิดรถมันมันจะเปิดเองวันลอยยังไงมันอ่าโอ้นี่รุ่นนี่อันนี้เขาเรียกรถหรูเนาะ กันเก้าล้านบาทกันเก้าล้านบาทเมี่นมีรุ่นนี้เลยบ้านเราแบบเก้าแสนนี่ก็ถือว่าหรูเลยบางตัวไอ้เมี่นอยู่ลาวนะเก้าแสนรถทุนใดเลยนี่ไหนรถวีโก้ก็ที่ามนุษย์ถทำคือว่าอยู่ลาวมีแต่รถหรูหเอารถนั่นเลยหรูหรูนะรถดันคูเซอร์มูนันแฮสเดนกูเซอร์มูนันเขาว่ารถหรูด้ยมันบ่คยมีเลยนะนั่นกันบอกถือว่าหรูสุดเลยนั่นนะแต่แต่ว่าหรูแบบนี้นะมันมีน้อยขนาดมันห่างเงี้ยเปิงภายใน อันนี้เขาจะห้องว่ารถหรูไปแน้เนาะนี่คือรถหรูคือหม่ใเทปสิก้าเขาบ้านนี่มันคือคือมีจอจอยนงนี่คือว่าจอหลายจอจอเป็นจอชีวีเป็นจอดิจิตอลหมดเลยโอ้ือว่าไปเวลาไปออกงานยากสุขคนสุกเบิงจอไปจอมันเลยสิแบบแมนนี่ราคาเก้า เก้าล้านบาทเนาแะแต่บไฟฟ้าทั้งคันเลยอันนี้อันนี้รถรถไะไเนี่ยรถควบไอแผนกแผนกคอยครับนี่เด้ออแผนกประตูครับกลางอันนี้เป็นรถแผนกประตูครับเลยแม่บอมแมนบอมแมนเป็นเป็นรถเจ้านาย่บอมเมนประจําตําแหน่งเจ้านายเลยเป็นรถแผนกพอเจ้านายเขามีรถส่วนตัวอยู่แล้วมีรถประจําเขาอยู่แล้วนะ เจ้านายนะเพิ่นมีรถประจำตำแหน่ยยเนงเพิ่นอยู่แล้วเนาะนี่เออเพื่นนี่มีมีกล่องความเด้มีกล่องความเด้อ๋อติดกล่องความเนาะแบบนีเป็นแบบมันแบบอันนี้อันนี้ย่ามจุดป็ดไก่รถเขาสิดยุทธอัตโนโมัติสุดอันนี้อันนี้อันนี้เขาห้องคาร์อะไรเนี่ยเมสซิเดอร์เบน อ๋อเบ้นเนาะอันนี้เนาะอ๋อในราคาเก้าล้านบาทเนาะอันนี้อันนี้รถหรูนเนี่ยครับจะเบื้องไปนี้น่าหลวุ่นๆน้ำบูเนาะมองแมนว่าสีรถคนใดแล้วแบบว่าโอ้ยมาเบื้องฟังพี่มาเบื้องฟังพี่หุ่นอะไรนี่อันนี้นิปเปิลให้มันยืดออกมาหมดเลยอืมโอ้ฟังก์ชันนะคุนเนาะ นี่คือฟังก์ชันนะเป็นประตูนี่ปิดเข้าไปเองเลยโอ้ผมต้องปิดแห้งตึ้งตึง้งมีเลยบ่แล้บ้านเฮาใครับมาใส่เลยตึ้งรถดเลยยันบ่ป,ปิดอ๋อนี่มันปิดเองอังตโนมัติเลยเนาะงประตูเนาะเบื้งภายในอันนี้นี่ระบบเกียร์มันได้ประตูคือกัน,นอยากให้มนุษย์ท้ามาเบิ่งเนาะประตูเนาะน,น,นี่มนุษย์ท้านี่นี่รถหลูบ เก้าล้านบาทนี่ถ้าอยู่อยู่เล่าคนนี้จะก,กีดว่ะโอ้โหตื้อเลยเนาะเนาะหลายตื้อ,อคือหนึ่งล้านบาทนี่ก็หกหกร้อยห้าสิบ <650 S 1> <ฟ>ล้านบอไฟไังดูวะพี่ลองเนาะเบาตูเพิ่นกับบได้ว่าบ่ได้เฮนจบสูงเนี่พี่ลองได้แต่่วาเพิ่นมีปัญญาข้างหลังก็ได้เหมืนนั่งหลัง,ลงเปิดทางหลังบ่บ่ยัดบ่เยอะยันรถเพิ่นเพื่อนเด้ นี่รถประจําตําแหน่งเนาะเป็น้องนะบระตูก็สามารถขับได้นะบระตูเนาะขับไปเมื่อขับไปเมื่อทุกรุ่นครับบ็ได้เขาบอกเห็นงานเลยฮะขับบ่าได้เขาบอกเห็นงานเลยโอ้ขับขับรถโมเป็นนี่มันบให้เห็นงานรู้ขนาดเนาะตอนตอนอยู่บ้านนี่ตอนตอนอยู่อีสานตอนอยู่อยู่เสร็จก็สีสเก็บวะ เคย,ยคิดว่าจะได้ขับรถราคาแพงบ่เคยบ่เคยพอเรียนจบแค่ป .6 เนาะจบปล่อยฮกแล่วพอจับพอเคยบายนี่ถือว่าได้นั่งได้ขับแบบโคในครั้งแรกคือที่เฮาได้จับได้นั่งรถหรู้เรขับถรถหรูแบบคือว่าเป็นบุญหลายเป็นบุญเนาะดีดีคือเขาอยู่คนบ้านนอกเนาะคันว่านแหลกแม่นอยู่เพิ่นก็นอยู่ประเทศไทยแหละพี่น้องเพิ่นใหญ่เกิดอ,อยู่ลาวบ่เกิดอ,อยู่ลาวลยเกิดอ,อยู่เล่าแต่มาใหญ่อยู่ประเทศไทยพี่น้องเนาะมาตัจำเจ หคว่กพกควอ่ะอยู่บ้านนอกนอะอยู่ไทยก็อยู่บ้านนอกเมซิเดนต์เบนเบน์เมซิเดนต์บบนี้บ่าเมซิเดนเบนเมซิเดน n เบนราคาใกล้เขาแบบรู้ร้าแบบพลังการแบบรู้ร้าเปิดเบางหลังที่ล้นี่หลังเปิดได้แน่เปิดโอ้ไปอู ฟังชั่นมันมีเยอะมากข้างหลังไฟแบบอลังการนี่คือรถหรูเนาะซึ่งแตกต่างจากบ้านบบยอดมากเป็นน้องน้อรถหรูก็มีแต่รถกระบะอันนี้ราคาเก้าล้านบาทประตูเว้านะเก้าล้านบาทจะตกใจเนาะราคาเก้าล้านบาทอันนี้กระเด็นรดนี่เนาะประตูอะอันนี้เสียบนี่กระเด็นแมนระบบไฟฟ้าทั้งหมดมันบูสต์สดประตูบอเดียว บอสดเนาะบอสดเปลือโอ้เป็นอันี่คือรถหรูเนาะต่างจากบ้านปรอหยัดนะเขาแม่นรถไอ้กระบะปกติเนาะรถไอ้หุ่นด่ายอะไรแบนี้นะโบมี่รถหุ่นดเนาะรถกระบะหุ่นดบ่ค่อยมีนะโบมี่ในประเทศไทยโบมี่บอไซเลยอ๋อโบมี่นะมีแต่โตโยต้าโตโยต้าอีซูมิซูวิกโก้เดยวิวิกโก้กับโตโยต้าแหละอ๋อวิกโก้กับโตโยต้านะ ในหุ่นใดกับบาบ่มีหุ่นใดนี่ได้รถรู๋เนาะเป็นแบบตูที่มันเป็นรถรูนะแบบค้ายรถอันผาดไปย่างไรรถตู้นะของรถจะง่ายต่ว่ารถหุ่นใดที่เป็นกระบะเอมันบ่มีบ่มีบ่มีบ่เห็นเลยแหละเมืองไทยเขาบ่นียกใ่เขาบอใส่กันเลยเขาใส่แต่รถพวกคือคือรถสนนี่นี่กัะบะบอเห็นแล้วว่าลู่สุดๆนะแม่นบอกแต่ถือว่ากลางบอกประมาณกลางกลาง แต่แต่ก็หลูว่ารถคนได้แล้วเนาะแต่ว่ารู้สุดกับพวกราคาแบบสามสิบล้านยี่สิบล้านสี่สิบล้านไปขึ้นไปอันอันนี้ก็ดีแล้วนะที่แบบว่าเฮาเฮาทำงานรายวันแบบแบบวันเดือนละสองหมื่นหมื่นสองนี้ก็ถือว่าถ้าถายูยู่ประเทศเท่ากับที่ว่ามหาเศรษฐีเลยนะเนาะสานีมีรถสำนีได้ไอ้เดาสมมุติว่าเดาวในเดือนเท่าไหร่ในตัว โอ้ใจงวดบอกอืมกัเดือนละพกเจ็ดหมื่นบอกเนาะเก้าล้านแล้วเนะาะเจ้าเสี่ยเงินดาวเท่าไรหล่ะเท่านั<ม>้นเงินดาวจะสามล้านนาทีบอก <c oughs> <c oughs> ไม่หาซื้อสดบานเท่าดีกว่วซ<ม>ื้อ<ม>รถรู้สามล้ลานราคาสามล้า,ลานแต่ว่าดีล่าบานเท่ารถสปอร์ตรถยังรู้รู้นี่มันถือไ,ไ,ได้ราคาถือได้เอารถคนใดรถอันนั้นเป็นจะเป็นจะคือแพงจ้ะบ่ลูแหล้วภาษีน้ำเขาเพื่อว่าถืออยู่ รัตถุอ๋อรถหลูระทึอมันมันอันนี้รถรถมาจากต่างประเทศบ่เนี่เราแมนแมนมีย่ไทยบริษัทผลบุหรี่เนี่ยเป็นี๋อยู่ไทร์บริษัทโอ้โหคนดเอาเนาะอย่างเช่นอันพาดอันพาดพวกนั้นเขาก็บริษัทอยู่ไทยบริษัทพวกรถเก๋งรถกระบะนี่นะรถอันพาดก็นำเข้าจากญี่ปุ่น ขเขาโดยโตรงราคากประมาณสี่หา,า,หา,าหราสี่ละเนี่ยไเนาะนี่ก็รถหรูเนาะอันนี้เขาจังเรียกว่ารถหรูถ้ารถกระบะรถกระบะจะอาไราก็ไปเข็นพักเนาะประตูเนาะแมนรถถ้รถหรูอันยุ่ล่าเฮานี้อันนี้เป็น,น<า>คนจอดไหมนี่เลยบ่สจอดนี่เลยจอดนี่แหละปุกไว้ข้างบนก็ได้ฮะข้าง<ไ>บนก็ได้เอาไปขึ้นไปเลยข้างบนโม่วนนข้้้มมหออองงาา๋ขึ้น ก็คือขี้ออกไปนี่ครับไปม้วนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาเขาขึ้นเครื่องจอดรถลาดจอดรถขึ้นลิฟต์บนเรือยังไงคือว่าขึ้นบนแล้วก็มีทางขึ้นไปอาคารจอดกอักล้าขึ้นเนาะไปบอยดีภาคกอนบ่บขึ้นลิฟต์ไปได้นี่เอายางขึ้นลิฟต์ไปก็ได้บ่บ่บ่เอาสำหรับมัอนี้เป็น้องบอยด์กับพาคนมาเบิ่งนหครับถือว่าหรูเนาะอยู่ในประเทศไทยถือว่าหรูประมาณหนึ่งพี่น้องต่อยู่ที่ราคาเก้าล้านบาท คือว่าถ้าหากว่าบอยอดบว์โบวอีกโอกาสได้มานั่งนะแต่ประตูบว์ทำงานอยู่นี่เนาะเนีนสำหรับคลิปนี้ก็บคนทีเข้ามาเบิ่งกันจะเรียกว่าเป็นบุญหลายเนาะที่ได้นั่งแมีนเนาะก็ถือว่าเป็นบุญและที่ไรหัวใจักประตูเนาะสำหรับมันนี่ก็สิขอลาพี่และน้องเปก่อนสวัสดีครับประตูครับสวัสดีครับ